สวัสดีครับยังอยู่ที่คุนหมิงนะครับ เราเข้าพักแถวประตูม้าทองนะครับ ในใจกลางเมืองคุนหมิง ที่นี่เคยมาพักหลายครั้งแล้วครับ ก่อนจะเดินทางต่อไปยังเมืองอื่นๆ บางทีก็แค่มาเปิดห้องเพื่ออาบน้ำทำธุระส่วนตัว เปลี่ยนเสื้อผ้าเท่านั้นก็มีครับ เพราะราคาไม่แพงที่สำคัญ คนไม่พลุกพล่าน เงียบ โรงแรมสะอาดนะครับ พอเดินเที่ยวไปอีกหน่อยก็จะถึงประตูไก่มรกตของถนนม้าทองใกล้ทั้งแหล่งอาหารและช้อปปิ้ง เราเก็บสัมภาระอาบน้ำเพื่อผ่อนคลายแล้วก็ลงมาเดินที่ถนนคนเดินจินปี้ลู่ใกล้ๆที่พักนะครับ สถานที่แห่งนี้ สมาพันธ์สร้างสรรค์บริหาร เครือข่ายการค้าแห่งประเทศจีน และคณะกรรมการดำเนินงานถนนย่านการค้า และถนนคนเดิน แห่งประเทศจีนได้ร่วมกันคัดเลือกให้เป็นถนนการค้าที่เก่าแก่ที่สุดในคุนหมิงนะครับ ถนนจินปี้ลู่ตั้งอยู่กลางเมืองคุนหมิง เนื่องจากตอนกลางของถนนมีซุ้มประตูม้าทองและซุ้มประตูไก่มรกต จีนเรียกว่าจินหมาและปี้จี จึงเอาคำย่อจินปี้มาขนานนามถนนว่าจินปี้ลู่ครับ ซึ่งก็คือถนนม้าทองไก่มรกตซุ้มประตูทั้งสองนี้เริ่มสร้างในสมัยราชวงศ์หมิงนะครับ มีอายุถึงปัจจุบันนับได้ก็ 400 กว่าปีแล้วนะครับ เล่ากันว่ามีสิ่งมหัศจรรย์คือทุก 60 ปี จะมีตอนเย็น วันหนึ่งที่ตะวันยอแสง ยามสายันทางตะวันตกของคุนหมิง มาบรรจบกับพระจันทร์ทอแสง ที่เพิ่งโผล่ขึ้นมาทางตะวันออกนะครับ ของคุนหมิง ตรงกับซุ้มประตูม้าทองและไก่มรกตพอดีครับ ถนนก็กลายเป็นตราสัญลักษณ์ของคุนหมิงครับ เราก็ได้เดินชมทั้งสินค้าและผู้คนไปเรื่อยๆนะครับ เราไม่ใช่นักช้อปปิ้งครับ เราเป็นนักท่องเที่ยว เพียงดูให้เพลิดเพลินใจในบรรยากาศใหม่ๆที่เพิ่มขึ้นจากเดิมครับ เพราะเรามาเดินหลายครั้งแล้วนะครับ เดินทุกครั้งก็มาพักที่นี่นะครับ จากนั้นเราก็เดินกลับที่พักนะครับ เพราะพรุ่งนี้เช้าเราก็จะเดินโดยสารรถประจำทางไปยังต้าลี่ หรือเมืองตาลีฟู เมืองในอาณาจักรแน่นเจ้า ในอดีตครับ สำหรับวันนี้ ขอพักผ่อนก่อน สวัสดีครับ